สวัสดีครับนักเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามตีวารีครับ
ครูเพลงชาติพรหมาพันธ์ครับ
เรามาพบกันในหัวข้อของ 1.2.2 นะครับเป็นฟิสิกส์ของเทอมที่1นะครับ
ครับ
ของมัธยมศึกษาปีที่4นะครับเนื่องจากนักเรียนเพิ่งขึ้นจากมัธยมศึกษาตอนต้นมาก็จะมีศัพท์ที่อาจจะไม่คุ้นเคยเป็นศัพท์ใหม่ๆอย่างเช่นวันนี้นำเสนอนะครับก็คือหัวข้อ 1.2.2 เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คือภาษาไทยนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้คืออะไรนะครับเรามาดูครับ นะครับ จุดประสงค์ก็คืออธิบายสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะนักเรียนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับและเขียนจำนวนนะครับหรือปริมาณนะครับในรูปสัญกรณ์ของวิทยาศาสตร์เนื่องจากว่านักเรียนเพิ่งขึ้นมามัธยมศึกษาปีที่4ฟิสิกส์เนี่ยเราจะมีข้อตกลงและมีอะไรที่มากมายที่จะต้องรับรู้ไว้นะฮะเพื่อที่จะใช้ต่อนะครับ ตัวสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ scientific notation นะครับ มีที่มาที่ไปของการต้องรู้เรื่องนี้คืออะไรก็คือว่า ปกติแล้วปริมาณทางฟิสิกส์ครับอาจจะมีค่ามากๆนะฮะนักเรียนคุ้นชินนะครับกับตอนมัธยมศึกษาตอนต้นที่เขียนตัวเลขเยอะๆนะครับนะฮะ
ครับ
แต่พอขึ้นมามัธยมศึกษาตอนปลายเราจะมีวิธีการรวบรัดทำให้มันกระชับนะฮะแล้วก็นำเสนอได้ง่ายนะไม่ผิดพลาดนะครับ มีค่ามากหรือน้อยกว่า1มากๆนะฮะปริมาณตัวเลขหลายๆตัวอย่างเงี้ยครับมันก็จะนำเสนอได้ยุ่งยากนะครับก็เลยมีข้อตกลงนะครับในวิชาฟิสิกส์ของเรานะครับมีการเขียนในรูปแบบของการคูณและเลขนะครับเป็นเลขยกกำลังคือมีตัวนำหน้าอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็คูณด้วยเลขยกกำลังนะครับนะส่วนใหญ่ก็คือใช้เป็นเลขฐาน10นะครับ นะเพราะฉะนั้นลักษณะของเลขอันนี้คือจะเป็นเลข ตัวหนึ่งนะฮะคูณกับ10กำลังอะไรสักอย่างนึงก็คือ10กำลัง n นะครับโดย a ของเราตัวนี้ครับจะอยู่ระหว่าง1ถึง10นะครับ1ถึง10นะฮะ n ก็คือเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับเป็นกำลังของตัว10นั่นเอง อย่างตัวเลขที่เราคุ้นชินนะครับก็คือถ้าเป็นมัธยมศึกษาตอนต้นอาจจะเขียนตัวนี้เป็น3ล้านนะฮะนะก็คือ
300 ล้านครับ
300 นะฮะ 300ล้านเมตรต่อวินาทีศูนย์เยอะแยะตัวนะฮะศูนย์เยอะแยะตัวแต่ว่าพอมาเขียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับเราก็จะนำเสนอว่า
ครับ
3.00 คูณ 10กำลังเมตรต่อวินาที จะเห็นว่า a เนี่ย อันนี้คือค่า a นะครับค่า a ก็คือ 3.00 นะครับ n ก็คือ 8 นะครับก็คือ 10กำลัง n ตัวนี้คือ 10กำลัง8นะครับเพราะฉะนั้น a ตัวนี้ก็คือจะมีเลขหน้าทศนิยม 1 ตำแหน่งเสมอนะครับแล้วก็เลขหลังทศนิยมก็แล้วแต่ว่าข้อมูลนั้นมีเลขนัยสำคัญมายังไงแล้วก็มีความเชื่อถือแค่ไหน
ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูในหัวข้อถัดไปนะครับ
นะครับนะ อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าหน้าจุดเนี่ย1ตัวแน่ๆนะครับหลังจุดก็คือขึ้นกับความเชื่อถือของข้อมูลนั้นนะครับ
ครับ
ตัวเลขอื่นก็คืออย่างเช่นรัศมีของอะตอมของไฮโดรเจน
ซึ่งเล็กมากๆใช่ไหมครับ
อาจ จะเป็นสิ่งที่ไกลตัวนักเรียนเพราะว่าจะเจอจริงจังเรื่องนี้ก็คือตอนมัธยมศึกษาปีที่ 6 เทอมปลายเลยนะครับก็คือเทอมสุดท้ายเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเขียนเป็นตัวเลขทั้งหมดก็คือไม่รู้ศูนย์กี่ตัวนะครับนะนับเอาเองนะครับแต่พอเรารวบกระชับเพื่อให้ไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนเรานำเสนอในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะเขียนว่า 5.3 นะฮะคูณกับ 10กำลังลบ 11 เมตร
ครับ
นะครับ 5.3 ตัวนี้ก็คือเลข a ที่อยู่ข้างหน้านะครับส่วน n ของกรณีนี้ก็มีค่าเท่ากับลบ 11 เพราะฉะนั้น n เป็นจำนวนเต็มอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้คือเรื่องราวของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับเนี่ย
ครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือเขียนในรูปจำนวนเต็มที่น้อยกว่าลบ
อยู่ระหว่าง1 ถึง 10 นะครับนะฮะ
วาง 1 ถึง 10อะครับคูณกับจำนวนเลข10ยกกำลัง n ครับ
10กำลังอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเป็น n นะครับนะฮะอย่างเช่น
ลองมาดูอีก 2ตัวอย่างอันนี้นะครับ
นะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับของการเขียนสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เรานะฮะก็คือว่าจงเขียนปริมาณต่อไปนี้ให้ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ ตัวเลขตัวแรกก็คือ 14,000 เมตรนะครับ
ครับ
14,000 เมตรนะครับ เราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ a ก็คือ 1.4 หน้าทศนิยมนะฮะก็คือมี 1 ตำแหน่งนะครับก็คือ
ครับ
1 แล้วก็หลังทศนิยมก็คือ 0.4 นะครับเนื่องจากว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มอย่างนี้ครับในอนาคตนักเรียนจะรับรู้ว่ามันมีเลขนัยสำคัญเนี่ยนับกี่ตัวก็ได้คือ0จะนับหรือไม่นับก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนอย่างนี้ก็คือ 1.4 คูณ 10กำลัง 4 เมตรนะครับก็จะมีเลขนัยสำคัญอยู่ 2 ตัว ตัวเลขต่อมาก็คือ 0.0047 กิโลกรัม
ครับ
นะครับก็จะได้เป็น 4.7 คูณ 10กำลังลบ 3 กิโลกรัมครับนะ
คือนักเรียน
และ นี่คือเรื่องราวของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่นักเรียนจะต้องไปทบทวนแล้วก็จะต้องมาใช้ตลอดทั้งมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับที่เราจะเรียนรู้วิชาฟิสิกส์กันครับ